<laughs> มีลูกอมมาให้กินด้วยดีจัง อันนี้ดูสีซีดๆเก่าๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ สาระสำคัญ ดูโดยรวมจริงๆดูสิ่งที่เห็นอย่างแรกคือสีมันค่อนข้างเก่านะเหมือนกับว่า บางคนอาจจะงงว่า ทำไมผมถึงบอกว่าสีค่อนข้างเก่าในเมื่อแผ่นมันก็เก่าแล้วเป็นเพราะว่าของผมได้มาเนี่ยสภาพจะค่อนข้างหมายถึงว่าแผ่นที่ผมซื้อมาเองอ่ะผมจะค่อนข้างเก็บมิดชิดดีแล้วก็ไม่โดนแสงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขาวสะอาดกว่านี้ ใช้ได้ใช้ได้ โดยรวมก็ โอเคแหละ อันนี้ Winning 2014 2009 เนี่ยผมมีแผ่นเปส เป็นภาคแรกที่ผมตอนนั้นแผ่นเปสมันออกมาก่อนแผ่น Winning ก็เลยซื้อเป็นแผ่นเปสมาอันนี้ 2014 ผมมีอีกปกหนึ่งอันนี้ก็เป็นคนละปกกัน อ๋อเพราะอันนี้โซนมันโซน2ส่วนผมมีเป็นแผ่นโซน3มันคนละปก อันนี้ Winning 8 Live Evolution ในยุค Play 2 ผมมีแค่แผ่นภาค 7 ภาคเดียวที่เป็นแผ่นแท้นอกนั้นยังเล่นแผ่นก๊อบแก๊ปอยู่ ส่วนอันนี้ Winning 5 Final Evolution ปึ๊บ แผ่นสีดำสวยงาม อันนี้ด้านหลังเป็นสีน้ำเงิน ผมก็จำไม่ได้ว่าแผ่น Play 2ของผมเป็นสีอะไรวะ ชึบ อ่ะอันนี้ Winning 8 ธรรมดา ปึ๊บ อย่างอันเนี้ยเขาได้มานะ100 เยน ตอนนี้ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ25 บาท Winning 6เข้าใจละเขาได้มาแผ่นละ25 บาทส่วนผมไป ประมูลมา ได้ราคาที่ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ อ๋อแล้วที่ดูรหัสแล้วเป็นโซน2หมดเลย อันนี้ก็โซน2โอเคก็สมแบบว่าถ้าบอกว่าเขาไปประมูลมาจากโกดังญี่ปุ่นแผ่นละประมาณ100 เยนก็25 บาท ส่วนผม ประมูลมาแผ่นละ40 บาทไม่มีคนแย่งด้วย ก็6แผ่นทั้งหมดก็240 บาทเอาไปรวมเพิ่มในคอลเลกชันของผมตอนนี้ซึ่งตอนนี้ของผมเองก็มีแผ่น ภาค 7 ซึ่งเป็นภาคแรกที่ผมซื้อแผ่นแท้แล้วก็ แผ่นวินนิ่ง 2008 ถึง 2021 8 ถึง2008 ถึง 21 ก็ 14 ภาค 14 รวมกับตรงนี้อีก 6 แผ่นก็ รวมกับตรงนี้อีก 6 แผ่นก็เป็น 20 แล้วก็แผ่นภาค 7 อีก 1 แผ่นเป็น 21 ภาคละที่ผมมีแผ่นแท้วินนิ่ง